ไหนๆก็ผ่านช่วงกลางปีกันมาแล้วครับ คงมีคนไม่น้อยเลยที่อยากจะเปลี่ยนมือถือใหม่ งั้นผมก็จัดมาให้แล้วครับ กับรวมมือถือลดราคาต้นเดือนกรกฎาคมในงบไม่เกิน 6,000 บาท ก่อนไปรับชมคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย โดยเราจะมาเริ่มกันที่รุ่นแรกนะครับกับ POCO C65 ความจุตัวนี้ให้แรมมาที่8 GB ครับ ส่วนรอมเนี่ยให้มาที่ 256 GB ราคาตัวเครื่องณตอนนี้อยู่ที่ 4,399 บาท สีของตัวเครื่องที่มีวางจำหน่ายครับมีอยู่สีเดียวเลยคือ Black ขนาดหน้าจอของตัวนี้ให้มาที่ 6.74 นิ้ว ความละเอียดตัวนี้เป็นแบบ HD Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น IPS ค่า refresh rate ตัวนี้ให้มาที่ 90 Hz และค่าความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ 600 nits ระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น Android 13 นะครับ โดย MIUI 14 ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Helio G85 ครับ Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ 2.0 GHz GPU เป็น Mali G52 MC2 ความจุตัวนี้ให้แรมมาที่8 GB ครับ ส่วนรอมเนี่ยให้มาที่ 256 GB ความละเอียดกล้องหลังตัวเป็นหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลครับ f 1.8 มาพร้อมกับเลนส์ macro ครับ 2 ล้านพิกเซล f 2.4 และอันสุดท้ายเป็น AI lens ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซล f 2.0 การถ่ายวิดีโอครับตัวนี้ให้มาที่ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับ fast charge เนี่ยอยู่ที่ 18 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 4G มีบลูทูธ 5.3 แล้วก็มีแจ็ค 3.5 มาให้ สามารถใส่ได้2 นาโนซิม น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ 192 กรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับ ตัวนี้มีการป้องกันกระจกเนี่ยด้วย Corning Gorilla Glass ถ้าถามว่าเครื่องนี้มีจุดเด่นที่อะไรบ้าง หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ CPU ครับที่ได้เป็น Helio G85 แล้วก็กล้องหลังเนี่ยให้มาถึง 3 ตัวด้วยกัน จะไว้เล่นสื่อโซเชียลหรือว่าดูสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีปัญหาครับ จอก็ใหญ่ถ่ายรูปก็ได้ ตัวนี้ค่อนข้างครบครันเลยครับ รุ่นถัดมาครับกับ vivo Y18 ตัวนี้ให้ความจุมาค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ แรมอยู่ที่4 GB รอมอยู่ที่ 128 ในราคาอยู่ที่ 4,190 บาท สีที่มีวางจำหน่ายครับจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกัน คือ 1 Mocha Brown 2 Wave Aqua ขนาดหน้าจอของตัวนี้ให้มาที่ 6.56 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ HD Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น IPS refresh rate ให้มาที่ 90 Hz และความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ 840 nits ระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เป็น Android 14 โดย Funtouch OS 14 ชิปเซ็ตตัวนี้เหมือนกับตัวที่แล้วเลยครับเป็น Helio G85 Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ 2.0 GHz GPU เป็น Mali G52 MC2 แรมตัวนี้ให้มาที่4 GB ครับรอมให้มาที่ 128 GB กล้องหลังตัวนี้ให้มาที่ 50 ล้านพิกเซลครับ f 1.8 แล้วก็มาพร้อมกับ 1 AI lens และกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซล f 2.0 การถ่ายวิดีโอครับตัวนี้ให้มาที่ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับระบบชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 15 วัตต์ในเรื่องของการเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G นะครับรองรับบลูทูธ 5.0 มีแจ็ค 3.5 แล้วก็สามารถใส่ได้2นาโนซิม น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับอยู่ที่ 185 กรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นด้วยอยู่ที่ IP54 จุดเด่นหลักๆคืออะไรหนึ่งเลยครับเรื่องของการดีไซน์ฝาหลังเนี่ยทำได้ออกมาค่อนข้างสวยเลย ในเรื่องของการเซลฟี่ไม่ยอมใครแน่นอนครับ อย่าลืมว่านี่คือแบรนด์ vivo แต่จะมาตกม้าตายตรงที่แรมนี่แหละครับให้มาแค่4 กิกเท่านั้น ราคาเท่านี้สเปคเท่านี้ผมว่าคุ้มแล้วแหละครับ อันดับที่ 6 ครับกับ OPPO A60 ความจุตัวนี้ให้แรมมาที่8 กิกครับรอมให้มาที่ 128 ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,999 บาท อีก 1 บาทเนี่ย 6,000 แล้ว แต่อย่าลืมว่าต้นเดือนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่น 7.7 นะครับ อย่าลืมใช้โค้ดกันด้วยนะ สีของตัวเครื่องที่มีวางจำหน่ายครับ มีอยู่สีเดียวเลยคือ Ripple Blue ขนาดหน้าจอตัวนี้ให้มาที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ HD Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น IPS ค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 90 Hz และความสว่างสูงสุดตัวนี้อยู่ที่ 950 nits ระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น Android 14 ครับ โดย ColorOS 14 ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Snapdragon 680 Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ 2.4 GHz GPU ตัวนี้เป็น Adreno 610 แรมตัวนี้ให้มาที่8 GB ครับรอมให้มาที่ 128 GB กล้องหลังตัวหลักตัวนี้ให้มาที่ 50 ล้านพิกเซลครับ f 1.8 มาพร้อมกับเลนส์ depth อีก 1 เลนส์อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล f 2.4 ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซล f 2.0 การถ่ายวิดีโอตัวนี้ให้มาที่ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge เนี่ยสูงถึง 45 วัตต์ บอกเลยว่าชาร์จปั๊บเล่นปุ๊บชาร์จปุ๊บเล่นปั๊บชาร์จปั๊บปั๊บเล่นปุ๊บปุ๊บชาร์จปุ๊บปุ๊บเล่นปั๊บปั๊บเลย และในส่วนของการเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ 4G มีบลูทูธ 5.0 มีแจ็ค 3.5 และสามารถใส่ได้2 นาโนซิม น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ 186 กรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้มีระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอด้วยนะใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆแล้วก็มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับตัวนี้อยู่ที่ IP54 ผมไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมนะครับผมได้จอ 90 Hz ความสว่าง 950 nit แรมก็ได้ตั้ง8 กิกครับชาร์จไวสูงถึง 45 วัตต์บอกได้คำเดียวครับถ้าไม่ซื้อเนี่ยพลาดรุ่นถัดมาครับกับ realme C67 ความจุของตัวนี้ให้แรมมาที่8 กิกครับรอมให้มาที่ 128 กิกในราคา 5,385 บาทเท่านั้น สีที่มีวางจำหน่ายนะครับจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันคือ 1 Black Rock 2 Sunny Oasis ขนาดหน้าจอของตัวนี้ให้มาที่ 6.72 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยอัปเกรดมาจาก 3 รุ่นที่แล้วเลยให้มาที่ Full HD Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น IPS ค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 90 Hz และความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ 950 nits ระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เป็น Android 14 โดย realme UI ชิปเซ็ตตัวนี้ให้มาเป็น Snapdragon 685 Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ 2.8 GHz GPU ตัวนี้เป็น Adreno 610 แรมครับให้มาที่8 GB ROM ให้มาที่ 128 GB กล้องหลังตัวมันหลักครับบอกเลยว่าสูงกว่าทุกรุ่นที่ผมจัดมาเลยอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล f 1.8 แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ depth ครับอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล f 2.4 กล้องหน้าตัวนี้ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลครับ f 2.1 การถ่ายวิดีโอครับตัวนี้ให้มาที่ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับ fast charge อยู่ที่ 33 วัตต์การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G รองรับบลูทูธ 5.0 มีแจ็ค 3.5 และสามารถใส่ได้2นาโนซิมน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ 185 กรัมอื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอเหมือนกันแล้วก็รองรับการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP54 แบรนด์นี้ก็คงไม่ต้องพูดเยอะเหมือนกันครับกับ realme C67 ได้กล้องหลัง 108 ล้านชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 685 แถมยังได้ลำโพงคู่สเตอริโออีก ราคาก็ถูกกว่าด้วย ถ้ามีงบประมาณและมีกำลังทรัพย์เนี่ยจัดเลยไม่ต้องรอ รุ่นถัดมาครับกับ Samsung Galaxy A15 ความจุเนี่ยให้แรมมาที่8 กิกครับรอมให้มาที่ 128 กิกในราคาอยู่ที่ 5,499 บาท สีของตัวเครื่องมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันครับ คือ 1 Black 2 Blue ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้สูงกว่ารุ่นอื่นๆเลยครับ ให้มาที่ Super AMOLED เรื่องสีสันเนี่ยบอกเลยว่าสวยสะดุดตาแน่นอน มืดเป็นมืดสว่างเป็นสว่างนะครับ อันนี้ของจริงเลย ค่า refresh rate ตัวนี้ให้มาที่ 90 Hz ครับ แล้วก็ค่าความสว่างตัวนี้ให้มาที่ 800 nits ในเรื่องของระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น Android 14 ครับ โดย One UI 6 ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Helio G99 Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ 2.2 GHz GPU เป็น Mali G57 MC2 ความจุให้แรมมาที่8 กิกรอมให้มาที่ 128 กิกกล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 เลนด้วยกันครับ โดยตัวเลนหลักเนี่ยให้มาที่ 50 ล้านพิกเซล f 1.8 บวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide ครับ 5 ล้านพิกเซล f 2.2 และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ macro ครับ 2 ล้านพิกเซล f 2.4 กล้องหน้าตัวนี้ก็ให้มาเยอะกว่ารุ่นอื่นเลยครับอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล f 2.0 การถ่ายวิดีโอตัวนี้ให้มาที่ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ความจุแบตเตอรี่ครับตัวนี้อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ 22 วัตต์ ในเรื่องการเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 4G มีบลูทูธ 5.3 มีแจ็ค 3.5 แล้วก็สามารถใส่ได้2 นาโนซิม น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ 200 กรัม โดยในเจ้าตัว Galaxy A15 เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่ดูวิดีโอดูสตรีมมิ่งต่างๆนะครับสายซีรีส์สายหนังเนี่ยบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะ เพราะว่าได้จอเป็น Super AMOLED ส่วนการเล่นเกมก็ไม่น้อยหน้านะครับ เพราะว่าตัวนี้ให้มาเป็น Helio G99 ก็ถามใครเป็นสายเสพสื่อเสพคอนเทนต์ดู YouTube ต่างๆเนี่ยจัดได้เลยครับ อันดับที่ 3 ครับ กับมือถือขวัญใจชาวไทยอย่าง Infinix Hot 30 5G โดยจะให้แรมมาที่8 กิกครับรอมให้มาที่ 128 กิกในราคาอยู่ที่ 5,090 บาท สีของตัวเครื่องจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ คือ 1 Night Black 2 Aurora Blue ขนาดหน้าจอของตัวนี้ให้มาที่ 6.78 นิ้วครับ ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น IPS ครับ ค่า refresh rate เนี่ยสูงถึง 120 Hz แล้วก็ค่าความสว่างสูงตัวนี้ให้มาที่ 580 nits ระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เป็น Android 13 โดย XOS 13 ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Dimensity 6020 Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ 2.2 GHz GPU เป็น Mali G57 MC2 Storage ครับตัวนี้ให้แรมมาที่8 GB ROM ให้มาที่ 128 GB กล้องหลังตัวมันหลักตัวนี้ให้มาที่ 50 ล้านพิกเซลครับ f 1.6 แล้วก็มาพร้อมกับ AI อีก 1 เลนส์ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลครับ f 2.0 การถ่ายวิดีโอตัวนี้กล้องหลังให้มาที่ 1440p 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 1080p 30 frame rate แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับ fast charge เนี่ยอยู่ที่ 18 วัตต์ส่วนในเรื่องการเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G นะครับเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะไวกว่าเพื่อนเลยบลูทูธตัวนี้เป็น 5.1 ครับมีแจ็ค 3.5 มาให้แล้วก็สามารถใส่ได้2นาโนซิมน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ 215 กรัม อื่นๆที่ส่งเข้ามานะครับตัวนี้ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอสายฟังเพลงต่างๆเนี่ยถูกใจแน่นอน แล้วก็มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับตัวนี้อยู่ที่ IP53 ดูจากสเปคโดยรวมแล้วเนี่ยก็พอจะเดาได้นะครับแบรนด์ Infinix เนี่ยเขามาสายเกมอยู่แล้วได้ค่า refresh rate เนี่ยสูงถึง 120 Hz แต่ว่าจะไปติดตรงที่ว่าค่าความสว่างเนี่ยตัวนี้ให้มาที่ 580 nit เท่านั้น ซึ่งไปเล่นกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ แต่มันก็คงไม่มีใครไปเล่นกลางแดดอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะนอกจากว่าจะแบบใช้สื่อโซเชียลตอนเดินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแดดมาส่องมาเอออันเนี้ยเห็นผลแน่นอน แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้ครับคือตัวเนี้ยเป็นมือถือที่รองรับ 5G ด้วยในราคา 5,000 กว่าบาทเนี่ยสำหรับสายเล่นเกมก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วครับ อันดับที่ 2 2 2 2 กับ Redmi 12 ครับ โดยให้ความจุมาที่แรม8 กิกครับ รอมเนี่ยให้มาที่ 256 กิกในราคาอยู่ที่ 4,799 บาท สีที่วางจำหน่ายครับ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน คือ 1 Midnight Black 2 Sky Blue 3 Polar Silver โดยจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.79 นิ้วครับ ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น IPS ค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 90 Hz ครับ และความสว่างอยู่ที่ 550 nits ในส่วนของ OS ครับ ตัวนี้เป็น Android 13 โดย MIUI 14 ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Helio G88 ครับ Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ 2.0 GHz GPU เป็น Mali G52 MC2 ความจุเนี่ยเหมือนที่แจ้งไปตอนแรกเลยครับแรมอยู่ที่8 กิกรอมอยู่ที่256 กิกส่วนในเรื่องของกล้องหลังเนี่ยมีทั้งหมด3เลนส์ด้วยกันครับตัว main หลักเนี่ยให้มาที่50ล้านพิกเซลครับ f 1.8 มาพร้อมกับเลนส์ ultra wide ครับ8ล้านพิกเซล f 2.2 และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ macro ครับ2ล้านพิกเซล f 2.4 ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ก็8ล้านพิกเซลเหมือนกันครับ f อยู่ที่ 2.1 การถ่ายวิดีโอครับตัวนี้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยความจุแบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ 18 วัตต์การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 4G มีบลูทูธ 5.3 มีแจ็ค 3.5 แล้วก็สามารถใส่ได้2 nano SIM ส่วนในเรื่องของน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 199 กรัมอื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นด้วยอยู่ที่ IP53 โดยเจ้า Redmi 12 เนี่ยสเปคเด่นๆก็คือเรื่องของหน้าจอครับที่ให้มาอยู่ที่ 6.79 นิ้ว ในเรื่องของการดีไซน์ด้านหลังเนี่ยก็เป็นกระจกแบบพรีเมียมนะครับทำให้แบบดูclean clean minimal สวยไปอีกแบบเหมือนกัน ในบรรดา 8 รุ่นที่ผมจัดมาทั้งหมดเนี่ยมีตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับที่ให้เลนส์ ultra wide มาสูงถึง 8 ล้านพิกเซลใครที่เป็นสายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต่างๆเนี่ยผมว่าเลนส์ ultra wide ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เหมือนกัน ในที่สุดก็มากันถึงรุ่นสุดท้ายนะครับ อย่าง ZTE Nubia Neo โดยเจ้า Nubia Neo เนี่ยผมได้หยิบมาใช้บ่อยมากๆเลยนะครับในคลิปจัดอันดับ เพราะว่าสเปคกับราคาเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ โดยจะให้ความจุแรมเนี่ยมาที่8 กิกครับรอมเนี่ยอยู่ที่ 256 กิกในราคาอยู่ที่ 5,999 บาท สีของตัวเครื่องที่มีวางจำหน่ายนะครับมีอยู่สีเดียวเลยตอนนี้คือ Wall Damage Yellow ขนาดหน้าจอของตัวนี้อยู่ที่ 6.6 นิ้วครับความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้เป็น IPS ครับค่า refresh rate เนี่ยสูงถึง 120 Hz ระบบปฏิบัติการครับตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็น Pure Android นะครับเป็น Android 13 ชิปเซ็ต CPU ตัวนี้เป็น Unisoc T820 Clock Speed อยู่ที่ 2.7 GHz GPU เป็น Mali G57 ความจุครับ RAM 8 GB ROM 256 GB กล้องหลังตัว main หลักให้มาที่ 50 ล้านพิกเซลครับ f 1.8 บวกด้วยเลนส์ depth ครับ 2 ล้านพิกเซล f 2.4 กล้องหน้าตัวนี้ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลครับ f 2.0 การถ่ายวิดีโอตัวนี้ให้มาที่ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาค่อนข้างน้อยกว่ารุ่นอื่นๆเลยครับอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge เนี่ยอยู่ที่ 22.5 วัตต์ และในส่วนของการเชื่อมต่อครับยินดีด้วยที่มือถือตัวนี้รองรับแบบ 5G มีบลูทูธ 5.2 มีแจ็ค 3.5 แล้วก็สามารถใส่ได้2 nano SIM น้ำหนักต่อเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ 192 กรัม หลักๆที่ต้องชูมาเลยก็คือเรื่องของการรองรับเครือข่ายครับที่เป็นแบบ 5G ในเรื่องของ CPU ตัวนี้ก็ไม่น้อยหน้าตัวอื่นนะครับแถมยังได้ค่า refresh rate เนี่ยสูงถึง 120 Hz ส่วนฝาหลังก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นสไตล์แบบ gaming gaming อะไรอย่างนี้ ถ้าหากมีงบประมาณอยู่ในราคา 6,000 เนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับหรือถ้าหากว่ารู้สึกว่า 5,599 บาท อีก 1 บาทแม่งจะ 6,000 แล้วเนี่ยมันเยอะเกินไป รอช่วงโปรโมชั่นต้นเดือนนะครับ 7.7 เนี่ยมีโค้ดลดราคาต่างๆเนี่ยให้ได้ใช้กันแน่นอน โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับกับมือถือทั้งหมด 8 อันดับด้วยกันที่ผมจัดมาในวันนี้ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรอยากพูดคุยอยากติชมตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าหากว่าในคลิปนี้ที่ท่านดูอยู่เนี่ยมีข้อมูลหรือว่าสเปคตรงส่วนไหนที่ผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะและก่อนจากกันไปครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกผมถ้าชอบมากๆก็สามารถกดแชร์ได้ด้วยนะครับหรือว่ามีแบรนด์มือถือแบรนด์ไหนที่อยากเข้ามาสปอนเซอร์อยากเอามือถือมาให้พวกผมรีวิวเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับฝากช่องมือถือ Gadget IT นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกัน